สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นอีกเนาะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเด็ดตัวดีนำนพิษเนาะนพิษอยู่ พุ่นละอยู่วัด อยู่บ้านด่านเม็กเนาะอยู่บ้านด่านเม็ก คือแอดก็ได้ข่าวนำเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ได้ คู่หนึงแล้วก็เห็นในโปยางคู่หนึงเนาะที่เด็ด แม่นตัวใดก็จังมาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดสิให้ พามาชมเนาะ ถาม เพิ่นโทรมาบอกเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ฝันดีเพิ่นว่า ตัวหนึ่งก็แดงยังครึ่งอยู่โปยางว่าซั่น โปยางเป็นสีอั่นน้ำยางขาวๆมันคือเป็นตัวแดงๆว่าซั่น เบิ่งคักๆแล้วว่ามันขี้รักแทนบ่แม่นเนาะ มันเป็นตัวเลขเพิ่นว่า ขี้รักแท้มันเป็นตัวแดงๆเนาะครับเนาะขี้รักแท้ถ้าคนอีสานเฮาก็สิว่าขี้รักแท้ตัวแดงๆล่ะแต่ว่าภาษา ภาคกลางเฮาก็บ่ฮู้ดอก แต่คือคล้ายๆคือขี้รักแท้เพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งแล้วเพิ่นเป็นตัวเลขว่าซั่น เป็นตัวเลขก็เลยว่าได้ตัวเด็ดตัวดีทั้งฝันพร้อม ฝันพร้อมก็เลย ส่งข้อความมาให้แอดเนาะให้แอดได้ลง คลิปคือเพิ่นบอกเนาะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับ นี่ เพิ่นว่าห้าแปดสี่ อยู่ในโปยางเนาะครับห้าแปดสี่ มันเป็นตัวแดงๆว่ามันตัวอีหยังว่าซั่น ไปเคลียร์เบิ่งมันบ่แม่นมันบ่แม่น ขี้รักแท้ว่าซั่น เบิ่งคักๆแล้วๆแง่งไฟเบิ่งคักๆมันเป็นตัวเลขว่าซั่นอยู่โปยางเพิ่น ยางก็คือสีขาวอยู่ว่าซั่นมันเป็นหยัง ว่ามันขี้รักแท้เพิ่นว่าเนาะขี้รักแท้คล้ายๆไส้เดือนเนาะครับไส้เดือนตัวแดงๆแดงๆน้อยๆเนาะ ไส้เดือนเนาะตัวแดงๆอันที่ ภาคอีสานว่าขี้ตักแท้ <laughs> ขออภัยนะครับเด้อที่เว้าบ่สุภาพเนาะ คือไส้เดือนนั่นล่ะ ไส้เดือนล่ะขอโทษขออภัยถ้าหากว่าบ่สุภาพเนาะ ก็ความฝันอีกความฝันหนึ่งเพิ่นก็ เพิ่นว่าไปสอนปูสอนปลาอยู่หนอง เพิ่นว่าเห็นงูว่าซั่นเพิ่นฝันเนาะเห็นงูตัวบักใหญ่แล่นลงหนอง สอนไปสอนไปเพิ่นไปได้ กุ้งว่าซั่นได้กุ้งกับปลาเนาะ ได้กุ้งกับปลา เพิ่นว่าได้กุ้งกับปลาแล้วเพิ่นมาตีเป็นจังงูแล่นลงไปจังซี่เนาะ แล่นลงไปน้ำจังซี่เพิ่นก็เลยตีว่างูนั่นเป็นเจ็ด เออ ปลาก็เป็นแปดเนาะ กุ้งปลาก็ตีเพิ่นก็เลยตีเป็นเจ็ดแปดห้านำกันเนาะครับนี่เป็นสองคู่เพิ่นให้มาเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเด้อวิจารณญาณในการรับชมเนาะ คือโค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นให้มา นี่ล่ะนพิษอยู่ ด่านแม็กเนาะ สุดก่อนนี่เพิ่นก็ได้อยู่น้ำหลังเตานั่นก็คิ้วอยู่สุดก่อนก็ถือคือกัน เพิ่นว่าได้อยู่หลังเตาซั่นงวดนี้เพิ่นได้อยู่โปยาง ได้อยู่โปยางเพราะว่าเพิ่นเพิ่นถือต่องวดอยู่เพิ่นก็เลยว่าบัดเทียมันเป็นอีกคืองวดก่อนเพิ่นว่า ก็ว่ามันฝันคักอยู่ เจ็ดแปดหายเนาะ เพิ่นว่าฝันคักอยู่ หาห้าแปดสี่นี่เพิ่นได้อยู่น้ำโปยางเพิ่นก็ว่าตัวงาม ตัวงามเพิ่นก็อดใจบ่ได้เพิ่นก็โทรมาหาแอด ให้แอดลงเนาะ เพิ่นก็ เป็นสายบุญสายธรรมอยู่วัดด่านเมฆนั่นละ เพิ่นก็มาจังหันซุมื้ออยู่แต่แอดช่วงนี้ก็บ่ได้อยู่เทิงหัน บ่ได้อยู่นำเพิ่นเพราะว่าติลง ลงมาใช้สิทธิ์ ลงมาใช้สิทธิ์อบตเนาะลงมาแล้วๆก็สิได้ไปบ้าน น้อยนาดูนต่อ ไปบ้านน้อยนาดูนต่อแล้วก็ เฮ็ดโค้งพระให้เพิ่นแล้วๆก็จังสิโง่กันไป ด่านเมฆอีกรอบสอง เพิ่นก็เลยโทรลงมาบอกนะครับโทรลงมาบอก เพิ่นเห็น เห็นในโปยางเนาะห้าแปดสี่เนาะครับ เห็นในโปยาง ตัวเก็ดแปดห้านี่ก็คือ เพิ่นฝันเนาะเก็ดแปดห้านี่คือเพิ่นฝัน ครับให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ห้าแปดสี่อยู่ในโปยางเพิ่นว่าเนาะ ห้าแปดสี่ในโปยาง ตัวใต้คู่ใต้นี่เพิ่นได้เพิ่นฝันว่างูแล่นน้องหนองน้ำเพิ่นไปสอน ปลากับกุ้งเนาะ เพิ่นได้ตีงูนั่นเป็นเจ็ดเพิ่นว่า บัดเทียมันคิ้วคือสุดก่อนเนาะ แปดกุ้ง ปลา ปลา ปลากับแปดเนาะ ห้านี่ก็เป็นกุ้งเป็นปลาละทั้งแปดทั้งห้าเนาะเพิ่นตีให้เป็นจั่งซั้น คือความฝันของเพิ่น ก็เพิ่นก็โทรมาจั่งซั้นเนาะแอดก็ เดี๋ยวเอามาเล่ามาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง เพื่อเป็นแนวทางมาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันงวดนี้เนาะ โค้งสุดท้ายเนาะครับโค้งสุดท้ายแล้วสุดงวดนี้ก็มาลุ้นนำกัน ครับหวยรัฐบาลเนาะ ช่วงนี้ก็มา อยู่บ้านเนาะครับช่วงนี้ก็ บ่ทันได้ไปเฮ็ดงาน เพราะว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ยังขัดแขนเนาะขัดแขนไปเฮ็ดงานบ่ได้เพราะว่ามันสิมี ไปตัดเหล็กคืองอเหล็กงอ มัดลวดมัดเหล็กเนาะเดี๋ยวมันสิเก็บอีกลูกก็ยังทันได้ให้ไปอยู่ ช่วงนี้ก็ นอนเล่นอยู่บ้านอยู่ซ่อง ช่วงนี้เนาะ นอนเล่นอยู่บ้านอยู่ซ่องก็รอจังหวะ แขนถ้าหากบ่เก็บ ก็จังสิได้ไปอีกเนาะ ถ้าหากบ่เก็บ ครับถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยครับเด้อ เพื่อที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ ภาพนี้ก็แอดก็ อยู่บันไดเซิงบันไดภูสิงห์เนาะเอาภาพให้มาให้เบิ่งนำ คือนี่ล่ะฝีมือของแอดเนาะถ้าหากท่านผู้ชมสนใจ อยากได้ไปปั้นพญานาคคือพระ สิบสองราศีเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ แอดปั้นได้หมดครับถ้าหากถูกใจสนใจติดต่อแอดได้เด้อเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์เนาะครับเบอร์แอด ถ้าหากสนใจอยากได้ไปปั้นเนาะ อันนี้ก็อยู่เซิงบันไดภูสิงห์เนาะอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่แหละครับผู้ใดไปเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ ก็คงที่เห็นอยู่เซิงบันไดภูสิงห์เนาะ ด้านเทิงสุดบันไดก็คือเก้าเสียน ด้านใต้นี่ก็คือเจ็ดเสียนเนาะครับ ด้านเทิงสั้นเทิงล้านปูก็คือ ปู่พรหมภูมิปาโล ขึ้นไปคารวะกราบไหว้เพิ่นได้ขอพรเพิ่นได้เนาะครับ พระศักดิ์สิทธิ์แห่ง ศักดิ์สิทธิ์จังหวัดกาฬสินธุ์เฮา พระศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดไปขอพรขอโชคขอลาภก็ได้คือความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะ ผู้ใดไปก็ขอพรก็ได้มีโชคมีลาภ สมความมุ่งมา่ปรารถนา พระใหญ่ครับ พระพรหมภูมิปโล วัดพุทธาวาสภูสิงห์เนาะวัดพุทธาวาสภูสิงห์ แอดก็ไปอยู่หันเป็นสิบปีไปอยู่น้ำเพิ่น แต่มี วัดน้อยๆต่างๆทางอื่นเพิ่นขอให้ลงไปปั้นให้แอดก็เลยได้ลงจากหลวงปู่ เอ่อหลวงพ่อเนาะจากหลวงพ่อลงไปก็ ยามใดว่างๆ ช่วง งานหมดอยู่วัดใต้วัดน้อยๆที่เขาเจ้ามา ให้ไปปั้นให้หมดยามใดก็จังกลับมาหาหลวงพ่อใหม่ เพราะว่าอยู่ช่วงเทิงกลางบันไดก็ยังอีกสามคู่ครับ อีกห้าเสียน กับสามเสียน กับหนึ่งเสียนยังอีกสามคู่จังติฮอดเก้าเสียนด้านเทิงเนาะครับ ถ้าหากหมดงานอยู่ทั้งใต้ก็ยังติได้โง่ไปหาหลวงพ่อใหม่อยู่ทั้งวัดพุทธาวาสภูสิงห์ ช่วงนี้ก็มาเฮ็ดงานอยู่ด่านเมกเนาะ เฮ็ดงานอยู่ด่านเมก ครับ ถ้าหากถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะที่ได้ พาท่านผู้ชมไปหาตัวเด็ดๆมาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันไปเรื่อยๆ แอดก็สิหาตัวเด็ดให้ท่านผู้ชม มาลุ้นไปเรื่อยเนาะ งวดนี้ งวดหน้า คืองวดผ่านมาบ่ถือก็บ่ต้องเสียใจเนาะงวดนี้เฮามาลุ้นกันใหม่ มาลุ้นหวยรัฐบาลใหม่เนาะ มาหวยมาลุ้นหวยใหม่ หวยรัฐบาลของเพิ่น คือโตที่บอกอยู่แล้วว่าเทียมันเข้าเนาะ ว่าเทียมันเข้าก็มาลุ้นนำกัน ครับที่พาย้อนกลับไป ส้ม ตัวเด็ดที่เขียนไว้อีกเนาะ เพื่อย้ำที่บ่ได้พลาด เฮาไปซื้อเนาะตัวใดตัวใดเลี้ยวแอดที่พาไปเบิ่งครับ นี่เนาะครับเนาะ ตัวที่นพิษเพิ่น โทรมาบอกเพิ่นว่าเพิ่นฝัน คู่ไต้นี่ครับฝันได้ ฝันเห็นงูแล่นลงหนองน้ำว่าซั่น ซื้อแน่แล้วลุงว่าซั่น ลงคลิปไปแน่บัดเทียมัน เป็นจังบุญบัดเทียมีคน เห็นว่าซั่น คู่เทิงนั่นห้าแปดสี่นี่ก็คือ ได้อยู่น้ำโปยางว่าซั่น สุดก่อนเพิ่นก็ได้อยู่หลังเตาเนาะหลังเตาเพิ่นกรีดยางไปไปเห็นอยู่หลังเตา งวดผ่านมาเพิ่นก็ถึงเนาะครับ งวดผ่านมาบางหันเพิ่นก็ถือเห็นอยู่หลังเต่า แต่งวดนี้เพิ่นมาเห็นอยู่โป๋ยาง คู่ไต่นี่ก็คือความฝันเนาะ เห็นงูตัวบักใหญ่แล่นลงหนองน้ำเพิ่นสิไปสอนกุ้งสอนปลาเพิ่นว่า เห็นงูนี่เพิ่นก็สิตีใส่เกล็ดเนาะครับ เห็นงูตีใส่เกล็ด กุ้งปลานี่ก็ตี ปลาเป็นแปดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่าแปดห้าคือห้าแปดกลับสลับกันเนาะครับเนาะ คือที่เจ็ดห้าก็ เป็นไปได้เนาะ คือที่ห้าเจ็ด คือที่ห้าแปดคือที่แปดห้าเขาก็ซับเอาเนาะเนาะซับเอาครับ บัดเทียมัน ออกคือแอดว่าซับกันลองเบิ่งลองเบิ่ง ซับกัน คือสี่แปดจังซี่ ห้า แปดสี่เอาสี่แปดมาใส่อยู่กลางก็อาจสิ ได้เนาะบัดเทียมันออก ครับสุดท้ายนี่ก็ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น ปรารถนาทองก็ให้ไหลนองมาคือน้ำเนาะครับเนาะ ขอให้มี เงินมีทองเหลือถงเหลือไทย เหลือใส่เหลือซอยวิทย์หนีวิทย์สิน โรคโควิดก็อย่าให้มาใกล้มีแต่ละพลานามัยแข็งแรงทุกๆคน สวัสดีครับ